สวัสดีค่ะนุ้งหนิงจากช่อง YouTube Channel ของนุ้งหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้งหนิงก็อยู่กับรถสปอร์ตค่ะ Everest คันนี้นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจค่ะ ราคาค่าตัวนะคะ ปกติรุ่นธรรมดานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน ค่ะ แต่ว่าเพิ่มแพ็กเกจเพิ่มฟีเจอร์แบบจัดเต็มมาจากโรงงานนะคะ ออปชั่นเหมือนรุ่นท็อปเลยนะคะ ราคาตัวรถเพิ่ม ห้าหมื่นแปดพัน เท่ากับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท แต่ออกมาได้สวยมากเดี๋ยวหนิงพาชมเลยว่าเสริมอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นทรง Victor ซี่ห่างๆแบบนี้นะคะ สวยดูดีมากๆเลยนะคะ พร้อมกับไฟ mini light สามจุดเฉดสีส้ม เลือกเฉดสีได้นะคะ ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวแล้วแต่เราชอบเลย รวมถึงไฟรูปสี่เหลี่ยม แอล อี ดี ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะคะ มีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นตัว Everest นูนนะคะ มาจากโรงงานเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของชื่อรุ่นเขาค่ะครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเลือกเป็นเฉดสีดำเงาเพื่อให้เข้ากันกับชุดกระจังและก็ชุดแต่งทั้งคัน รวมถึงไฟ แอล อี ดี นะคะ ซีแคมสวยๆจากโรงงานเลยค่ะ เพิ่มความสว่างคมชัดนะคะ ได้เองตามลักษณะของแสงภายนอก แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ในการขับขี่ยามกลางวันด้วยค่ะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามนะคะ ตอนกลางวันแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ในช่วงขับรุ่งเช้านะคะ หรือว่าช่วงพลบค่ำนั่นเองค่ะเฉดด้านล่างค่ะ เราเลือกใส่เป็นชุดแต่งที่สวยงามเลยนะคะ เป็นเซตของ Victor ค่ะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ เรา built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ดีดังเดิมเลยค่ะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะคะ จัดเต็มจริงๆทุกฟังก์ชันเลย ไฟตัดหมอกซ้ายขวานะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะทรงออฟโรดค่ะ อยู่คู่กันกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นก้าน วายแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่ามีหลากหลายเฉดเลยนะคะ แล้วก็รัดด้วยยาง oversize ซีรีส์ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เป็นยางที่นุ่มมากๆเลยนะคะ เป็นยาง เอ ที วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนค่ะ เป็น all terrain นั่นเองค่ะ ดูดีนะคะ แล้วก็เรียบหรูตามสไตล์คอนเซปต์เลยนะคะ ที่หูกระจกของเขาค่ะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะทำให้ตัวรถนะคะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ท้องเพื่อนร่วมท้องถนนนะคะ เห็นรถเราชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ รวมถึงไฟส่องด้านล่างแบบนี้ด้วย เมื่อเราเปิดประตูเข้ามานะคะ ไฟใต้หูกระจกค่ะ เขาก็จะเปิด on แบบนี้เลยนะคะทำให้เราเห็นพื้นที่นะคะ ใต้ พื้นล่างเลยนะคะ เห็น area แบบกว้างเลยนะคะ บางทีนะคะเราไปจอดรถนะคะ ในที่ทางที่ไม่คุ้นเคย อาจจะเป็นที่ที่เปียกชื้นนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าข้างล่างเนี่ยมีหลุมโคลนหรือเปล่า มีหนามมีท่อนไม้อะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าไปจอดในที่ที่เราไม่คุ้นทางนะคะ ก็จะทำให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีสัตว์ร้ายแมลงสัตว์กัดต่อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าไปที่ห้างสรรพสินค้านะคะ ด้วยความที่ช่องเขาค่อนข้างแคบใช่ไหมคะ อาจจะจอดชิดกับรถคันอื่น หรือว่าอาจจะชิดกับกำแพงค่ะ เมื่อเราเปิดประตูรถนะคะ ไฟก็จะส่องแบบนี้เลยนะคะทำเราทำให้เราเห็นนะคะว่าขอบประตูของเราเนี่ยใกล้ชนพื้นที่ด้านข้างแล้วหรือยังค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อเราหิ้วของมาพลุงพลังนะคะ ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้านะคะ หิ้วของเต็มมือเลย แล้วต้องการกลับมาที่ตัวรถนะคะ แล้วก็ต้องหากุญแจใช่ไหมคะ แต่ว่ารถคันนี้ค่ะเขามีระบบ Keyless Entry ถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวเรานะคะ ในระยะ หนึ่ง เมตร สามารถที่จะเปิดรถได้เลยค่ะ โดยสามารถ touch screen ตรงนี้ได้นะคะ จะเปิดหรือปิดก็ touch screen ได้เลยนะคะ สุดยอดจริงๆ เมื่อเปิดเข้ามาข้างในค่ะ ก็จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เบาะนั่งโอบกระชับรัดตัวค่ะ ในทุกย่านความเร็วเลยนะคะทำให้สรีระนะเราของเราค่ะอยู่ในจุดที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ปรับเอนต่างๆ ก็ใช้งานได้ง่ายเลยนะคะ รวมถึงมีด้านหลังให้เรียบร้อยเลยค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเบาะนั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะคะ สามารถปรับเอนได้ถึงแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่วิศวกรเขาออกแบบเนี่ยเขามีการ request นะคะ survey นะคะ เกี่ยวกับผู้ที่ใช้รถทั่วไปนะคะ ว่าต้องการให้มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะคะ อยู่ในรถคันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ว่าต้องการให้พับเบาะเนี่ย ลันเบาะนะคะราบเรียบได้เลยนะคะ แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเผื่อว่าต้องการที่จะพักผ่อนนะคะ ต้องการที่จะงีบหลับในรถนะคะ แล้วก็แง้มกระจกลงนิดนึงนะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยนะคะ เผื่อว่าไปงีบหลับ สิบ นาทีก็สดชื่นแล้วนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้หนุ่งหนิงก็ปรับเอนให้ดูนะคะ เดี๋ยวอันนี้ปรับขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็มีด้านหลังด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลย สามารถทำปรับเอนแบบนี้นะคะ ได้ทั้งคู่หน้าเลย แล้วก็ปุ่ม start นะคะ มีให้ครบพร้อมเลยนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ น้ำหนักเบานะคะ เมื่อเราขับความเร็วต่ำและน้ำหนักเขาจะหน่วงหนักมากขึ้น เมื่อเราขับความเร็วสูงค่ะทำให้เราดูมีความรู้สึกนะคะ ว่าขับรถนะคะ มีความกระชับมั่นใจนะคะ ในทุกย่านความเร็วเลย มีปุ่มควบคุมต่างๆ ที่พวงมาลัยเรียบร้อยเลย โดยทางตำแหน่งฝั่งขวามือนะคะ จะเกี่ยวกับการเลือกเมนูการย้อนกลับเมนูก่อนหน้านะคะ การกดโอเคตกลงนะคะ คุยโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะคะ เปิดปิดวิทยุค่ะ และทางตำแหน่งซ้ายมือนะคะ จะเกี่ยวกับระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยแบบรักษาระยะห่างด้วยนะคะ หรือว่าระบบ Cruise Control นะคะ with Stop and Go นั่นเองค่ะ โดยตรวจจับความเร็วจากคันข้างหน้านะคะ คันข้างหน้าเร็วเราเร็วตาม คันข้างหน้าชะลอเราชะลอตาม คันข้างหน้าจอดเราจอดตาม โดยสามารถจอดถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ หน่วงให้ถึง สาม วินาที ถ้าเกินกว่านี้นะคะ ระบบจะ cancel นะคะ เพื่อป้องกันคนขับหลับใน ถ้าหากว่าต้องการเปิดใช้งานอีกครั้งนะคะ ก็แค่กด on เท่านั้นเองค่ะ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราขับขี่ในเมืองเนี่ย เราจะต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งบ่อยมากๆเลยนะคะ ไหนจะต้องดูรถคันข้างหน้าอีก แต่ว่าถ้าเราเปิดระบบนี้นะคะ รถของเราค่ะจะติดตามคันข้างหน้านะคะ ไม่ว่าจะเบรกหรือว่าชะลอหรือว่าจะเร่งนะคะ เขาจัดการให้เองทั้งหมด เรานะคะ มีหน้าที่แค่ควบคุมตัวรถแค่นั้นเองค่ะ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราขับความเร็วสูงนะคะ ในระดับไฮเวย์ไปต่างจังหวัดนะคะ เราสามารถที่จะเลือกระดับ สี่ ก็ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยนะคะ แค่ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเท่านั้นเองค่ะ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกระยะห่างจากข้างหน้าได้ถึง สี่ step เลย ที่สำคัญยังสามารถเปิดปิดคำสั่งเสียงภาษาไทยได้ด้วยนะคะ กดปุ่ม speaker เข้าไปนะคะ Hi Ford Hello Ford นะคะ ปรับอุณหภูมิไปที่อุณหภูมิต่ำสุด ปรับไปที่สูงสุดนะคะ เปลี่ยนคลื่นวิทยุเป็นคลื่นหนึ่งร้อยนะคะ ตัวรถเขาก็พร้อมที่จะตอบสนองทันทีนะคะ อย่างใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยนะคะ ตัวรถเขาก็พร้อมที่จะตอบสนองเราอยู่แล้วนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะพรีเมียมมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีระบบ Lane Centering ค่ะ สามารถเปิดปิดที่ห่วงพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ โดยระบบ Lane Centering ค่ะ ตัวรถเราขับอยู่นะคะ แล้วก็ถ้ากรณีที่ตัวรถเราออกนอกเลน โดยที่คนขับไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ไม่ว่าจะแฉลบไปทางซ้ายหรือว่าทางขวา ถ้าตัวรถเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ตัวรถเขาจะเข้าใจเลยนะคะ ว่าตอนนี้คนขับอาจจะกำลังหลับในอยู่นะคะ ตัวรถเขาจะหน่วงตัวรถค่ะ ให้กลับมาอยู่นะกึ่งกลางเลนได้นะคะ โดยเราสามารถเซตค่าตั้งค่าได้นะคะ เลือกได้ สาม แบบเลยนะคะ อย่างแรกก็คือแจ้งเตือนอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องช่วยหักพวงมาลัย อย่างที่สองนะคะ ไม่ต้องแจ้งเตือนแต่ว่าให้ช่วยหักพวงมาลัย อย่างที่สามนะคะไม่ ทั้งแจ้งเตือนด้วยแล้วก็ทั้งช่วยหักพวงมาลัยด้วยนะคะ เราเซตค่าได้ทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลย ที่สำคัญยังสามารถตั้งค่าการสั่นของพวงมาลัยได้ถึง สาม step เลยนะคะ สั่นเบา สั่นกลางๆนะคะ สั่นแรงนะคะ เราก็ตั้งค่าได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ถัดมาที่หน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะคะ โดยปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ จะอยู่ที่หน้าจอทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยหน้าจอค่ะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีรูปตัวกล้องนะคะ เดี๋ยวรอกล้องขึ้นมาก่อนนะคะ สามารถที่จะดูพื้นที่โดยรอบนะคะ ได้แบบ สามร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นตัวกล้องมาอ่าขึ้นตัวกล้องมาแล้วกดไปที่ตัวกล้องค่ะ ก็จะเห็นพื้นที่นะคะ ด้านหลังด้านหน้าหรือว่าต้องการดูทิศทางไหนนะคะ ปรับได้เลยนะคะ กดเข้าไปนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ก็จะมีเส้นออร์แกนิกนะคะสำหรับแสดงล้อด้านหลังได้ด้วยนะคะ แสดงพื้นที่โดยรอบนะคะ แล้วแต่เราดูเลยนะคะ ว่าจะให้โชว์แบบไหนนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการควบคุมตัวรถนะคะ ฟังก์ชันฟีเจอร์ตรงนี้นะคะ กดไปที่ตัวรถค่ะ สามารถเซตค่าตั้งค่าต่างๆ ได้เลยนะคะ เปิดปิดใช้งานคำสั่งเสียงอะไรต่างๆนะคะ เปิดปิดฟีเจอร์ระบบ safety ต่างๆ ควบคุมตรงส่วนนี้ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็สะดวกไม่มากมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ที่สำคัญยังมีออโต้โฮด้วยนะคะ ตัวรถเขาจะเหยียบเบรกให้อัตโนมัติเลยนะคะ โดยที่เราถอนเท้าออกจากเบรกได้เลยนะคะ ก็คือออโต้โฮนั่นเองถ้าหากว่าเราเปิดใช้งานนะคะ แล้วส่วนตรงหน้าจอ part ที่สองนะคะ ก็จะโชว์ข้อมูลนะคะที่เราใช้งานอยู่ล่าสุดนี้นะคะ อย่างเช่น เปิดแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ หรือว่าตั้งความเร็วที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ เราปรับอะไรได้เลย คือเขาจะโชว์ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ และด้านล่างสุดนะคะ จะโชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งาน ห้า อันดับล่าสุดค่ะ เพื่อให้เราย้อนกลับไปใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แอร์แยกอิสระซ้ายขวาสามารถปรับปุ่มได้เลยนะคะ คนนั่งชอบ ยี่สิบ คนขับชอบ ยี่สิบห้า ปรับได้เลยนะคะ จะปรับที่ปุ่มกลมๆก็ได้ หรือว่าจะปรับที่แบบว่าหน้าจอแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ปรับโชว์ นี่ค่ะ ปรับโชว์เลย ปรับโชว์นะคะนี่เลยเลื่อนสไลด์แบบนี้แล้ว slide up slide down นี่ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ wireless charger มีครบพร้อมค่ะ เอาโทรศัพท์วางนะคะ ไฟก็ชาร์จเข้ามือถือได้เลยนะคะ รองรับทุกระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android iPhone ได้หมดเลย คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สามารถขับแบบกึ่ง manual ได้ด้วยนะคะ change เกียร์มาที่เกียร์ M นะคะ แล้วก็สามารถควบคุมเกียร์ได้ดังใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกดบวกนะคะ เพื่อเพิ่มตำแหน่งเกียร์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือว่ากดลบเพื่อลดตำแหน่งเกียร์ หก ห้า สี่ สาม ลงมาเรื่อยๆนะคะ เราปรับเองได้เลยนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีครบพร้อมด้วยนะคะ ภายในก็คุมโทนเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ก็จะมีดอกมงดอกไม้เนาะก็เตรียมส่งมอบไปกับคุณลูกค้านะคะ อันนี้รีวิวให้ชมกันสดๆเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยมีด้วยกันหกตำเอ้ยเจ็ดตำแหน่งค่ะเจ็ดตำแหน่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดคู่หน้านะคะ ตรงเบาะผู้โดยสารตอนหน้ากับคนขับนะคะ รวมถึงม่านแอร์แบ็กยาวตั้งแต่ผู้โดยสารตอนหน้าถึงตอนท้ายแล้วก็แอร์แบ็กหัวเข่าด้วยนะคะ จัดเต็มให้ทั้งคันทั้งลำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ จะอยู่ที่หูกระจกด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้สะดวกสบายสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะชาร์จเชื่อมกล้องหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ชาร์จนะคะพี่ขาเชื่อมกล้องหน้าอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะไฮโซมากๆกับรถเจ็ดที่นั่งนะเขาขยายจริงๆนะคะ ตัว body รถเขาใหญ่นะคะ โอเค ค่ะโอเคโอเคปรับปรับพัดลมแอร์นิดนึง โอเค ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ มาดูที่ด้านหลังกันเลย ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Signature ของ Ford นะคะ สวยงามมากๆนะคะ กล้องมองหลังมีให้ครบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ สามารถตั้งค่าได้นะคะ จะให้เขาทำงานอัตโนมัติไหมนะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเราก็เซตค่าตั้งค่าได้ รถคันนี้นะคะ มีไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ให้ครบคันเลยสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็มีไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะใช้ด้านล่างนะคะ เราเลือกใส่เป็นชุดแต่ง Victor ให้เข้ากันกับด้านหน้านะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเอียงเอียงเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะสองช่องนะคะ ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ด้านหลัง หก จุด built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่ม One Touch เข้าไปค่ะ นี่ค่ะโช้คก็เปิดแล้วนะคะ เป็นโช้คอัพนะคะ สะดวกสบายทุกการใช้งานมากๆเลยนะคะ รวมถึงมีไฟส่องด้านหลังด้วยนะคะ เพื่อให้เรามองเห็นพื้นที่สัมภาระนะคะ หรือว่ามองเห็นสิ่งของนะคะ กรณีที่จะเอาของเข้านะคะ หรือว่าจะเอาของออกก็จะได้เห็นของได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ตะข่ายใส่เพิ่มเติมเข้าไป เบาะตอน สอง ตอน สาม สามารถพับราบเรียบได้แบบนี้เลยนะคะ นั่นหมายความว่าเวลาคุณลูกค้าไปเข้ากิจกรรมเข้าแคมป์เข้าเต็นท์ต่างๆนะคะ สามารถเอาเต็นท์วางเอาถุงก๊อฟวางนะคะบรรทุกงีบ take a nap ได้เลยในนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆแอร์นะคะ หน้ากลางหลังนะคะ มีทั้งหมด สาม ตอนเลยนะคะ แยกส่วนกันเลยนะคะ รวมถึงช่องชาร์จไฟหน้ากลางหลังมีให้ครบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ที่ปรับแอร์นะคะ ก็จะอยู่ณตำแหน่งด้านสองนะคะ ก็ปรับได้เลยนะคะ ความเย็นทั่วทั้งคันแน่นอนนะคะสำหรับพัดลมแอร์ของเขานั่นเองค่ะ เดี๋ยวกดปุ่มตรงนี้ไปนะคะ อันนี้สามารถปรับเลื่อนได้ด้วยนะคะเปื้อนเลื่อนได้ด้วยนะคะ ความสูงต่ำแล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ รวมถึงกดแบบ one touch แบบนี้ค่ะ ตัว body รถนะคะเขาก็จะลดต่ำลงมาแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะทำให้รถดูหรูหราสุดๆค่ะ แล้วก็มีระบบนะคะ ป้องกันการชนเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังด้วย เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวรถเขาจะสแกนเลยนะคะ ว่าพื้นที่ area ด้านหลังเนี้ยมีโอกาสที่รถคันอื่นนะคะ จะวิ่งตัดมาด้านหลังแล้วเกิดการชนหรือไม่ ถ้าหากว่าเขากำลังวิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยตัวรถเขาจะรู้เลยนะคะ ว่ามีโอกาสเกิดการชนนะคะ เขาจะแจ้งให้คนขับนะคะเหยียบเบรกนะคะ แต่ว่าถ้าคนขับไม่เหยียบเบรกสักทีเนี่ยเราก็เหยียบคันเร่งไปเรื่อยใช่ไหมคะจะให้เขาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเขาก็ไม่เข้าให้นะคะ มันก็จะแบบไปต่อไม่ได้นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ โดยเรดาร์นะคะทำงานสามารถตรวจจับได้แม้กระทั่งวัตถุที่หยุดนิ่ง หรือว่าเคลื่อนที่เคลื่อนที่ก็อย่างเช่นลูกหมาลูกแมวนะคะ วิ่งตัดเขาก็จับได้นะคะ หยุดนิ่งนะคะ อย่างเช่นเสาเล็กๆเขาก็จับได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับฟีเจอร์นะคะ ก็ให้มาอย่างรวดเร็วเอ้ยให้มาอย่างเยอะแยะครบครันจัดเต็มนะคะแอร์แล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะคะ รวมถึงช่วงล่างเป็นแบบ one link นั่นหมายความว่าตัวรถนะคะ ไม่ว่าล้อด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ไม่ได้ติดพื้นนะคะ แต่ว่าตัว body รถนะคะ ก็จะยัง balance นะคะ เพื่อให้คนนั่งผู้โดยสารด้านในนะคะ แล้วก็คนขับรู้สึก comfort ที่สุดนะคะ รู้สึกไม่เวียนหัวด้วยนะคะ จัดเต็มจริงๆนะคะ ระบบ safety มีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ lane centering นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอยู่ในคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเสริมแรงเบรกไฮดรอลิกกระจายแรงเบรกมีให้ครบพร้อมนะคะ ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะคะ เมื่อเราขับรถไปเรื่อยๆ แล้วมีจักรยานตัดผ่าน ตัวรถเขาจะสแกนเลยนะคะ ว่ามีโอกาสเกิดการชนหรือไม่ ถ้าหากว่ามีโอกาสเกิดการชนนะคะ เขาจะแจ้งคนขับให้เหยียบเบรก ถ้าคนขับยังไม่เหยียบเบรกหรือเบรกไม่แรงพอนะคะ ตัวรถเขาจะเบรกให้เองอัตโนมัติเลย โดยสามารถจอดถึงจุดหยุดนิ่งค่ะ ที่ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้าเกินความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการลดอัตราการสูญเสียนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเมื่อเกิดหลังการชนนะคะ ตัวรถแน่นอนเลยว่าย่อมสูญเสียการทรงตัวนะคะ ตัวรถค่ะเขาก็อาจจะกลิ้งสะบัดนะคะ ไปชนกิ่งไปชนต้นไม้ข้างทางนะคะ หรือว่าไปชนรถคนคันอื่นนะคะ ผู้ร่วมถนนนะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ตัวรถค่ะเขาจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ เมื่อเซ็นเซอร์ถูกศูนย์ถ่วงของตัวกลางรถเนี่ยเขาตรวจจับได้นะคะ ว่าตอนนี้สูญเสียการทรงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเบรกการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เพิ่มแรงเบรกอัตโนมัติเลย เพื่อให้รถนะคะ จอดถึงจุดหยุดนิ่งได้รวดเร็วที่สุดค่ะ แล้วก็แอร์แบ็กทั้ง เจ็ด ใบทำงานสมัครสมานสามัคคีเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวรถเรานะคะ จะยิงโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ เมื่อเราได้บลูทูธโทรศัพท์กับตัวรถเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ เขาจะโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ให้อัตโนมัติเลยนะคะ โดยให้แจ้งพิกัดนะคะลัติจูดลองติจูดนะคะ เพื่อให้คนอื่นนะคะ มาช่วยเหลือเราได้ทันท่วงที รวมถึงโทรแจ้งเตือนนะคะ ไปยังหมายเลขเบอร์คนสนิทนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Ford Pass นะคะ ซึ่งสามารถสั่ง start stop ตัวรถได้ด้วยนะคะ สามารถเช็คน้ำมันเครื่องนะคะ วิ่งได้อีกเท่าไหร่ น้ำมันวิ่งได้อีกเท่าไหร่นะคะ ใกล้ถึงรอบเปลี่ยนระยะแล้วหรือยังนะคะ นัดหมายศูนย์บริการผ่านทางตรงส่วนนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงดู Navigator นะคะ ว่ารถตอนนี้อยู่ณตำแหน่งไหนของโลกใบนี้นะคะทำให้เราปลอดภัยมากๆนะคะ กับรถคันนี้แล้วก็สามารถดูรถของเราได้แบบเรียลไทม์ปลดล็อกรถนะคะ แฟนขับรถไปเที่ยวงานนะคะ ก็ต้องการเอาของอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ปลดล็อกออนไลน์กันได้เลยนะคะ ทุกไปได้ทุกที่นะคะที่มีอินเทอร์เน็ตค่ะปลดล็อกหรือว่าสั่งล็อกรถได้ด้วย เทคโนโลยีนะคะ ทุกอย่างอยู่ในรถ Everest คันนี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Everest นะคะกริ้งกลางหานุ้งหนิงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เซเบอร์ไลน์ขึ้นค่ะนุ้งหนิงผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อนยินดีที่จะให้บริการค่ะ ใครชอบรถหล่อๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กริ๊งกริ๊งให้นุ้งหนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปรีวิวดีๆสำหรับวันนี้นะคะ ใครมีคำถามนะคะ ติดต่อได้เลยยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ